สวัสดีค่ะ บรรยากาศภายในห้างทุกคนค่ะนะคะ ตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าแล้วนะพี่น้องปองปายนะ
ไปดีเลยเหรอ
ออกมาแล้วพี่น้องนะคะ ซื้อของมาเรียบร้อยนะพี่น้องนะหลายอย่างคักพี่น้องเอ้ยนะคะ วันนี้ น้องฟ้ากับพ่อใหญ่จัดของใส่รถนะพี่น้องนะคะ ซอยกัน
มีอันผักไทย
พอซะก่อนนะแม่ว่ามีแค่2ถุงบ่ลูก บรรยากาศโอ้ยสุดยอดพี่น้องนะคะ คนบ่ค่อยหลายพี่น้องมื้อนี้สาวเดือนมาก็โอเคพี่น้องนะคะไม่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ บ่คืออาทิตย์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสาวเดือนมาคนหลายแฮงพี่น้องเนาะ
คนเต็ม เอาไม่พูไปข้างหลัง
จัดอันนี้ ออกก่อนพี่น้องป้องไป ของหลายว่าสิใส่ของบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สาวเดือนตัดแป๊บหนึ่งนะคะ รถก็แห้งน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาอัน
หยุดหยุด
โซดาลงก่อน เอา ได้คือเก่าพี่น้องนะ ยัดเข้าไปโลด ไข่ อินไซด์ สองถุงเอา You want drink in the car เนาะ เอาบินไว้เด้อลูกเด้อเอาบินไว้แม่สิเบิ่งราคา เอาบินเข้ามาไว้เบิ่งแม่อยากเบิ่งอันน่ะ ราคาของอัน หอยพี่น้องอัน หอยดองนะสาวเดือนมัก ว่าราคาส่ำใด อันนี้เปิดประตูเอาไข่เข้าไปข้างในก่อนลูกนะมันจะแตก ล้นแล้วก็เอาเข้าในเลย เธอน่ะเข้าไปนั่งก่อนแล้วเอาไข่ตั้งตัก เข้าไปเลย
ไป
เอาไข่
โอ้ยแล้วจะถือใครบ่
เอายับไปยับไปอ่ะเถียงกันเลยบ่ทันได้ไปฮอดใส่เลยเนาะ
จะถือบ่
เอื้อยกับน้องก็ได้เอ้า
โอ้ยหันไปพุ่น
ไปพี่น้องกลับแล้วพี่น้องปองปายนะคะ ได้เวลาโอ้ โอ้ย
อ้าว
ได้เวลากลับแล้ว
Why he stand up here, idiot? It's not for parking place for motorbike.
Yes. บ่แม่นอันผู้ใหญ่จมบ่แม่นหม้องจอดมอไซค์เวลาเปิดประตูเข้าประตูออกเนาะพี่น้องอ้าว บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยอ้าววันนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็โอ้ยซื้อของหลายอย่างพี่น้องนะวันหยุด
เยอะไป
นะคะ สวัสดีค่ะ